พ่อค้ามีแขนเดียวนี่ครับคุณแม่ แล้วแบบนี้เขาจะทำอร่อยเหรอครับ
รอแป๊บหนึ่งนะครับ
ไม่รอคำว่ารอไม่มีบัญญัติในพจนานุกรมของฉัน เอามาแล้ว
คุณจะเป็นใครใหญ่มาจากไหนก็ต้องรอครับ
พ่อค้าแฮมเบอร์เกอร์แขนข้างเดียว แกคิดจะเปรี้ยวกับจุ๋มเหรอ
Lovely Family TV
โหลุง นี่ขนาดมีแขนเดียวนะเนี่ย ถ้ามีสองแขนจะสุดยอดขนาดไหน เอ๊ะ แปลกจัง ทำไมอยู่ๆลมพายุก็มาล่ะ
ลุงมากลับบ้าน2 ชิ้นนะ
ได้เลย
ผมด้วยครับชิ้นหนึ่ง
ได้เลย
ปาน่าจะเข้ามาส่งสายๆนะคะคุณพ่อ คุณพ่อจะเข้ามาดูเองไหมคะ อ๋อ ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณออม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณจุ๋ม เชิญนั่งก่อนค่ะ
นี่ตาแบ็คลูกชายจุ๋มเองค่ะที่จะมาประจำสาขานี้
ยินดีต้อนรับนะคะ
นี่ตาแบ๊ก
ครับ
ปกติท่านประธานจะประจำสาขานี้ ส่วนที่สำนักงานใหญ่ท่านจะให้คนอื่นดูแล แบ็กมาประจำที่สาขานี้ ห้ามทำให้แม่ผิดหวังนะลูก
ครับคุณแม่ ผมจะไม่ทำให้คุณแม่ และท่านประธานผิดหวังแน่นอนครับ
ดีมากลูก เป็นไงคะท่านประธาน นิสัยลูกชายดิฉันเหมือนดิฉันหรือเปล่าคะ
ค่ะ คุณจุ๋ม สงสัยจะเป็นคนส่งปลานะคะ ขออนุญาตรับสายสักครู่นะคะ
ค่ะคุณออม
สวัสดีค่ะ หอ มาถึงแล้วเหรอคะ ค่ะค่ะ รอสักครู่นะคะ คุณจุ๋มคะ ออมขอตัวลงไปข้างล่างก่อนนะคะ พอดีปลาที่สั่งไว้เขามาส่งนะคะ
เดี๋ยวผมไปรับให้ไหมครับคุณออม
เออ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เพราะปลาล็อตนี้สำคัญมากๆ และอีกอย่างราคาก็สูงด้วย ออมเลยไม่อยากให้คนอื่นไปทำค่ะ
อ๋อ ครับ
แบ็คเห็นไหมว่าท่านประธานก็ใส่ใจรายละเอียดแค่ไหน
ครับ
เออ แล้วนี่ทานอะไรกันมาหรือยังคะ
ยังเลยค่ะ
อืม พอดีเลยค่ะ ด้านหลังบริษัทเรามีร้านแฮมเบอร์เกอร์อร่อยมากๆเลยนะคะ ไปลองท้องก่อนก็ได้ค่ะ แล้วเดี๋ยวช่วงบ่ายเราค่อยไปทานข้าวข้างนอกกันค่ะ
ได้ค่ะคุณออม
งั้นออมขอตัวก่อนนะคะ
ได้ค่ะ
รอแป๊บหนึ่งนะป้า
จ้า นั่นไงแบ็คร้านแฮมเบอร์เกอร์ที่คุณออมบอกมา
เอ๊ะ พ่อค้ามีแขนเดียวนี่ครับคุณแม่ แล้วแบบนี้เขาจะทำอร่อยเหรอครับ
พ่อค้า เอาแฮมเบอร์เกอร์หมู2 อัน
ได้เลยครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ
ไม่รอ แกรู้ไหมว่าฉันเป็นใคร ฉันเป็นผู้จัดการฝ่ายบุคคลของสำนักงานใหญ่ ส่วนนี่ลูกชายของฉัน จะมาเป็นผู้จัดการที่สาขานี้ คำว่ารอไม่มีบัญญัติในพจนานุกรมของฉัน เอามาเร็ว
เอามาเร็ว
คุณจะเป็นใครใหญ่มาจากไหนก็ต้องรอครับ เพราะป้าเขาสั่งไว้แล้ว ผมต้องทำให้เขาก่อน
หน้าตาแบบนี้น่ะเหรอจะกินอาหารฝรั่ง ฉันสั่งแกก็ต้องทำ
โถ คุณแม่เป็นถึงผู้จัดการฝ่ายบุคคล จะแซงคิวแค่นี้ ยังไม่มีอำนาจเลยเหรอครับ
แบ๊ก ที่นี่แม่ไม่มีอำนาจ แต่ถ้าหนูได้เป็นผู้จัดการฝากเช็คบิลมาด้วยแล้วกัน
ได้เลยครับ
โทษนะครับแฮมเบอร์เกอร์ได้แล้วครับ
อร่อยไหมเนี่ย
อร่อยครับ
เท่าไหร่เนี่ย
ชิ้นละ69ครับ
โหยแพง เอาไป130พอเอา
ขอบคุณครับ
พอได้นะแบ๊ก
ครับ ลุง ลุงปลามันแพงนะรู้ไหม ถ้ามันตกใจแล้วกระโดดจะทำยังไง
ตู้ปลาเปื้อนหมดเลยแกเช็ดให้สะอาดเดี๋ยวนี้เลยนะ
ไปเช็ดเดี๋ยวนี้เลยนะลุง เจ้านายผมซีเรียส
ค่ะ ได้ค่ะ โอเคค่ะ ตรงกันค่ะ ค่ะ แค่นี้นะคะ
แบ๊ก คุณหนูเช็ดตู้ปลาด้วยตัวเองเลยลูก
เช็ดให้สะอาดสะอาดนะ
ค่ะ รู้แล้วค่ะ
มันกล้าใช้คุณหนูเช็ดตู้ปลาเลยเหรอเนี่ย แกเปรี้ยวเหรอ
ลุงชื่ออะไร
ชื่อประเสริฐครับ
ไอ้เสิร์ช พ่อค้าแฮมเบอร์เกอร์แขนข้างเดียว แกคิดจะเปรี้ยวกับจุ๋มเหรอ
คิดจะเปรี้ยวกับคุณแม่ผมเหรอ ฮะ
หยุดนะ
ลงไปเช็ดตู้ปลาเดี๋ยวนี้
ลงไป บอกให้ลงไป ลงไปเลย
หยุดนะ
ทำไมเหรอครับท่านประธาน ผมจะทำให้พ่อค้าแฮมเบอร์เกอร์คนนี้รู้ว่า พวกเราไม่ใช่เพื่อนเล่น ที่จะทำให้พ่อค้าแฮมเบอร์เกอร์แขนข้างเดียวมาเปรี้ยวได้ครับ
แต่พวกเธอ กำลังจะเปรี้ยวกับคุณพ่อฉัน
คุณพ่อ
ใช่ คุณพ่อ วันนี้ปิดร้านไว้เหรอคะ
ออมไปเช็ดตู้ปลาให้พ่อหน่อยสิ
ตู้ปลานี่ไม่ได้เลยนะ
ไปเช็ดให้พ่อหน่อย พอดีพ่อทำเปื้อน
ได้ค่ะ เดี๋ยวนี้เลยไหมคะ
เดี๋ยวนี้เลยลูก
ค่ะ
เช็ดให้สะอาดสะอาดนะ
ค่ะ รู้แล้วค่ะ
ขอโทษค่ะท่านขอโทษค่ะ
ปลาที่สั่งมา คุณพ่อฉันท่านก็เป็นคนสั่ง ท่านรักปลาสวยงามมาก รู้ไหม
จุ๋มขอโทษค่ะ จุ๋มไม่รู้จริงๆว่าท่านเป็นพ่อของคุณออม
ขอโทษครับ
ตะแบ๊กรีบไปเช็ดตู้ปลาให้ท่านประธานสิ
ครับ
ไม่ต้อง ไปเช็ด ก็ไม่ได้ช่วยอะไร เพราะคุณไม่มีคุณสมบัติที่จะทำงานที่นี่
คุณแม่ครับ
แบ๊ก
รวมถึงคุณด้วย คุณจุ๋ม ฉันขอปลดคุณออกจากตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายบุคคล มาเป็นพนักงานทดลองงาน เป็นเวลา3 เดือน ถ้าไม่ผ่านโปรไล่ออก
คุณแม่ คุณแม่ ไม่ต้องห่วงนะครับคุณแม่ เดี๋ยวผมจะเลี้ยงคุณแม่เอง
แกจะเอาเงินที่ไหน แกก็ตกงานเหมือนกัน
พุบพุบโพโพพุบพุบโพโพพุบพุบโพโพฮิปโปยังหนูว่ายน้ำตามประสาลูกฮิปโป ที่ดื้อที่ซนกระโจนลงขี้โคลนกระเด็นกระดอนดำไปจับปู ใครใครก็รู้ หนูคือหมูเด้ง